คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
เอาแล้วก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องของนายพีด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้เกม Midas Fortune หรือโชคลาภแห่งไมดัสนั่นเองนะครับผมนะวันนี้พกทุนมาที่ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ จะกดที่ไม้ละ สามสิบ ไปเลยแล้วกันนะ เปิดเทอร์โบแล้วไปครับ ไปครับ ลงมา เปิดมาที่ เจ็ดจุดห้า ไม่ไหล ไปต่อ ลงมาอีกที เปิดมาที่ หนึ่งจุดห้า เฮ้ยมาน้อยจังอะและวายเปิดมาดอกนี้คูณสามไปที่ ยี่สิบสองจุดห้า ครับ โอ้โห ทำไมไม่ลงมาอีกสักแถวหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ย โอเค ไปต่อ เออ สวย scatter มาแล้วสามตัวฟรีแปดครั้งนี่ไหมสามสิบเริ่มเลย และแปดครั้งลงมายังไง โอ้โห เปิดมาดอกแรกก็ไม่เข้าเลยครับ และดอกที่สองยังไม่มาและ ดอกที่สามก็ไม่มาครับ และห้าครั้งไม่มาอีกสี่ครั้ง เฮ้ย อะไรเนี่ย เข้า scatter ฟรีปะเนี่ย เออ มาสักทีเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้า แล้วไม่ไหลแล้วสองครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้โห มาที่ เจ็ดจุดห้า และไม่ไหลสภาพ เข้า scatter ไม้สามสิบ ได้มาเก้า โอ้โห รับรางวัล ไปกันต่อ ไปอีกที ลงมายังไง ยังไง มาไหม มาไหมเอ้ย มาให้หน่อย ลงมา เออ มาแล้ว และเปิดมาดอกนี้ผมนะ คูณสามไปที่หกสิบสามครับ และไม่ไหลเหมือนเดิมเลยอะไรวะ และไปต่อ ไปอีก อีกที เออ โอ้โห แล้ววายมาอย่างเยอะครับ ดอกนี้สวยงามจะจัดเปิดมาดอกนี้คูณแปดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยทวน และมาต่ออีกทีหนึ่งครับนะ ไหลต่อไปอีกคูณสิบสองไปที่ หนึ่งพันยี่สิบหก และมาต่ออีกทีหนึ่งครับ โอ้โห สวยงามจัดนะไหลต่อไปอีกสองร้อยแปดสิบแปดและหมดแล้วครับผม โอ้โห กว่าจะมา มาทีรู้เรื่องเลย สามพันหนึ่งร้อยสิบสี่รางวัล super mega โอ้โห ขยับเพิ่มเลยแล้วกันไปที่ไม้หนึ่งร้อยแล้วลงมา ลงมา ลงมาอีกที และเปิดมาดอกนี้ feature เข้าอีกแล้ว และเปิดมาดอกนี้ครับ คูณห้าไปที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โห สวยงามจัดจัดได้มา สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า รางวัลก็โตเลยครับนะ พร้อมกับ scatter สามตัวบนฟรีแปดครั้งที่ไม้ร้อย เริ่มเลย และแปดครั้ง โอ้โห เปิดมาดอกแรกไม่เข้าอีกแล้วครับ ดอกที่สองมาแล้วที่ห้าสิบนะ ไหลต่อไปอมนะ คูณสองไปที่สามสิบและหมดได้มาแปดสิบและหกครั้ง เออ เปิดมาที่ห้า โอ้โห เบาจัด และห้าครั้ง เออ feature มาแล้วและเปิดมาดอกนี้ครับนะสวยงามอยู่คูณหกไป หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ และไม่ไหลเหมือนเดิมครับนะไม่เป็นไรได้ scatter มาสองตัวครับหมุนฟรีเพิ่มอีกสี่ครั้งโอ้โหเริ่มต้นใหม่เลยทีเดียวและเปิดมาดอกนี้โอ้โหมาอีกแล้ว feature เข้าครับนะคูณสิบไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้โห feature มาอีกหนึ่งตัวและเปิดมาดอกนี้คูณสิบห้าไปที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โหสวยงามจัดๆกันนะดอกนี้ได้อีก ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รางวัล super mega และมาแล้วยังไงเจ็ดครั้ง เออเปิดมาที่ยี่สิบห้าโอ้โหเบาจัดอีกแล้วและหกครั้ง ห้าครั้ง และสี่ครั้ง มา มาอีกแล้วไม้กางเขนเลยสวยงามจัดและเปิดมาตรงนี้คูณยี่สิบเอ็ดไป เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าไหลต่อไปที่หนึ่งร้อยถ้วนและยังไง scatter ขาดตัวเดียวจะเข้าซ้อนไหมและไม่ซ้อนนะครับนะโอ้โห ไม่เป็นไรครับดอกนี้ได้มาหนึ่งหมื่นเจ็ดสิบห้ารางมา super mega อีกแล้วครับนะพร้อมกับ scatter สองตัวได้หมุนฟรีเพิ่มมาสี่ครั้งโอ้โหเหมือนเริ่มต้นใหม่ไปอีกหนึ่งครั้งนะและหกครั้ง ไม่มาห้าครั้ง ไม่มาและสี่ครั้ง สามครั้งสุดท้ายแล้ว เออเปิดมาที่สิบครับนะไหลต่อไปที่ห้าสิบห้าและโอ้โหไหลเบาจัดเลยได้มาหกสิบห้าเองและสองครั้งสุดท้ายโอ้ feature มาสวยๆกับดอกนี้และเปิดมาแปดร้อยเจ็ดสิบห้าคูณยี่สิบเก้าไปที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โห รอบนี้แตกหนักจริงๆครับนะ scatter สวยงามจะจัดและครั้งสุดท้าย ไม่มาไม่เป็นไร โอ้โห scatter ดอกนี้แตกสวยงามจะจัดเลยครับนะได้มา สี่หมื่นสองพัน กับอีกสิบครับรับรางวัลแล้วพอเลยโอ้โหจากลอแลลอแลนะเหมือนจะไปไม่รอดครับแตกมา สี่หมื่น กว่าดอกเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตกกันเลยทีเดียวนะสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้ในพีด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองหมายเลขสองและหมายเลขสามกันด้วยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครอยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ในพีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ